เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ เลือกอยู่ได้สบายๆราคาไม่แพงด้วยหลังนี้ขายเพียง 800,000 บาทนั่นเอง บ้านสภาพใหม่ครับพร้อมอยู่ได้เลย พื้นที่ก็กว้างขวางครับมีพื้นที่เหลือรอบบ้าน บ้านสภาพใหม่ทั้งหลังครับ แล้วก็น้ำไม่ท่วมครับน้ำไม่ท่วม พื้นที่100ตารางวาล้อมรั้วแล้วเรียบร้อย ตัวบ้านมี2ห้องนอน1ห้องน้ำครับ พร้อมโอนได้เลยนะครับ เอกสารครบ บ้านสวยๆครับสภาพเหมือนใหม่ แล้วราคาอย่างนี้ครับคุ้มค่าแน่นอน อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวครับอยู่อาศัยได้จริง ใกล้ตลาดนัดใกล้เซเว่นใกล้วัดใกล้โรงเรียน แต่ไม่แออัดนะครับไม่อึดอัดพื้นที่ก็กว้างเลยครับรอบๆพื้นที่ยังเป็นพื้นที่ว่างอีก โปร่งโล่งสบายครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอพนัสนิคมชลบุรีเนื้อที่100ตารางวาเพียง 800,000 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมอยู่นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ